สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ทางช่องพระบ้านบายหนูสุ พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ วันนี้นะคะทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะจ๊ะมาใน EP ที่ 365 ราคาเริ่มต้นเพียงองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 ค่ะ ราคาเริ่มต้นนะคะ เพียงองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ชอบพระบูชานะคะ วันนี้มีมาได้กันทั้งหมด 3 องค์นะคะสวยๆราคาเบาๆกันไปเลย ราคาแบ่งปันกันเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรกรายการที่ 1 ก่อนนะคะ พี่ๆค่ะ พี่ๆจะได้ไม่เสียเวลากันนะคะ รายการแรกนะคะ รายการที่ 1 นี้ค่ะ เป็นหลวงพ่อไปนะคะ รุ่นใบเสมานะ เหรียญหล่อใบเสมาหลวงพ่อไปค่ะ ไม่ทราบรุ่นนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ด้านหลังจะเขียนปี 2478 ค่ะพี่คะ คราบสีดำๆนี่เป็นคราบลาดำนะคะ สวยเดิมเก่าสภาพดีแบบนี้เลย รายการที่ 1 300 บาทนะคะ รายการที่ 1 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 2 เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ เก่าๆดำๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ องค์นี้ พระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ เก่าๆดำๆสภาพดีแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ สวยเดิมสภาพดี รายการที่ 2 300 บาทค่ะ รายการที่ 2 เป็นพระปิดตานะคะ เนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆดำๆคราบกุคราบเก่ายังชัดเจนอยู่เลยนะคะ องค์นี้ 300 บาทค่ะ รายการที่ 2 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 3 นะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ พระสมเด็จเนื้อผงนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆสวยๆนะคะ เนื้อผงแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะ เห็นมวลสารชัดเจนเลยค่ะ เนี่ยนะคะ เห็นมวลสารชัดเจนแบบนี้เลย นะ สวยเดิมสภาพดีนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 3 300 บาทค่ะ รายการที่ 3 300 บาทนะคะ รายการที่ 3 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 4 เป็นเหรียญเจ้าสัวค่ะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง คราบกุคราบเก่าตามซอกเห็นชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้ สภาพเดิมๆเลยค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง สภาพเก่าสภาพเดิมๆมาแบบนี้เลย นะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้ไม่ทราบรุ่นนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่4 300 บาทค่ะ รายการที่4สวยเดิมสภาพดีนะคะ คราบชัดเจนแบบนี้เลยเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวนะคะพี่ขา สวยเดิมสภาพดีแบบนี้ 300 บาทค่ะ รายการที่4รายการต่อไปนะคะ รายการที่5รายการที่5นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย นะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สวยๆเดิมๆ สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ เนี่ยนะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ องค์นี้ ด้านหลังเป็นยันค่ะ เขียนว่าฉลองสมณศักดิ์นะคะ ยันสวยแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่5 300 บาทนะคะ รายการที่5รายการต่อไปค่ะ รายการที่6เป็นพระเนื้อดินนะคะ วัดจุฬานะคะ องค์นี้เจ้าของเดิมเขาเรียกว่าพระวัดจุฬานะคะ แต่ส่วนตัวน้องก็ดูพระไม่เป็นนะ พี่ๆดูกันเองเลยนะคะนะ สวยเดิมค่ะ เป็นเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ ด้านหลังจะเป็นรูปแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าพระอะไรก็ไม่ทราบนะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย นะคะ เป็นพระเนื้อดินค่ะ เก่าๆแห้งๆมวลสารชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ เนื้อดินแห้งๆเม็ดแร่มวลสารชัดเจนแบบนี้เลย รายการนี้นะคะเป็นรายการที่6 300 บาทค่ะ รายการที่6เนี่ยนะ300 บาทนะคะ รายการที่6ค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่7นะคะ องค์นี้ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อสีทองทองสวยๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ สภาพดีสภาพสวย เนี่ยนะคะ สวยเดิมสภาพดีเป็นเนื้อสีทองสวยๆแบบนี้ นะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะตรงใต้ฐาน300 บาทนะคะ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อสีทอง รายการที่7 300 บาทค่ะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ องค์นี้300 บาทรายการที่7รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่8เป็นพระนางพญาเนื้อดินค่ะ องค์นี้นะคะ พระนางพญาเนื้อดินนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เม็ดแร่มวลสารชัดเจนนะคะ เป็นพระเนื้อดินแห้งๆไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนี่ยนะสีดำๆนี่เป็นคราบลาลักษณ์สีดำนะคะ สวยเดิมสภาพดี ฝังในเนื้อพระแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่8 300 บาทค่ะ รายการที่8นะคะ300 บาท เนี่ยนะ300 บาทนะคะ รายการที่ 8 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 9 รายการที่ 9 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นเนื้อสีเงินปี 2469 นะคะ เนี่ยนะ เหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ เป็นเนื้อสีเงินปี 2469 สีสวยแบบนี้เลยค่ะ เส้นเหรียญสวยสภาพดีนะคะ ตัวเหรียญติดเส้นสายฝนทั่วทั้งองค์เลย ขอบข้างดูดีนะคะ เหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ เป็นเนื้อสีเงินสวยสภาพดีแบบนี้ รายการที่ 9 300 บาทค่ะ รายการที่ 9 300 บาทนะคะ รายการที่ 9 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 10 เป็นพระชัยนะคะ พระชัยไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นการหล่อมาแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ หล่อพระชัยเก่าๆสวยๆนะคะ คราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยค่ะ องค์นี้ สวยเดิมนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้าง พระชัยองค์นี้นะคะ รายการที่ 10 นะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 10 สวยเก่านะคะ ผิวเขาจะแห้งแบบนี้เลยค่ะ ผิวเขาแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 10 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 11 เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ ติดเม็ดแร่มาแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นการหล่อโบราณเก่าๆนะคะ เป็นการหล่อโบราณเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ ติดเม็ดแร่เก่าๆมาแบบนี้เลยนะคะ เป็นการหล่อประกบสวยๆสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะ ผิวแห้งๆเก่าๆเม็ดแร่สวยๆ300 บาทนะคะ 300 บาทรายการที่ 11 300 บาทค่ะ รายการที่ 11 นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 12 เป็นพระนางพญาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนื้อดินแห้งๆสภาพเก่าเก็บแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะ เนื้อดินนะคะ แห้งๆเก่าๆสภาพเก็บแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เนื้อดินแห้งสภาพดีสภาพเก่านะคะ รายการนี้ พระนางพญาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ รายการที่ 12 300 บาทนะคะ รายการที่ 12 สวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ 300 บาทรายการที่ 12 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 13 ค่ะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญของหลวงพ่อวันนะถ้าจำไม่ผิดนะคะ เนี่ยนะ ด้านล่างเขาจะเขียนว่าวันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ตัวเหรียญเนี่ยนะคะ ตัวเหรียญจะเป็นแบบนี้เลย ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงเก่าๆนะคะสวยๆสภาพเคยผ่านการใช้งานมา เนี่ยนะคะ ตัวเหรียญนะคะ สภาพเก่าสภาพสวย สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ องค์นี้ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่13 300 บาทนะคะ300 บาทรายการที่13สวยเดิมเลยนะคะ แยกได้เหมาได้นะคะพี่ขานะ เนี่ยนะคะ รายการที่13 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่14เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากเนื้อทองแดงรมดำนะคะเนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปาก ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ สภาพเก่าสภาพเดิม ขอบสวยค่ะ เนี่ยนะคะ ขอบสวยสภาพยังดูดีอยู่ เหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ300 บาท รายการที่14 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่15รายการที่15นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ องค์นี้ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ปี2515สวยแบบนี้เลยค่ะ สีสวยเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าๆ สภาพดีแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลังจะเขียนว่าจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ขอบข้างสวย เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่15 300 บาทค่ะ รายการที่15เหรียญหลวงพ่อแดงนะ300 บาทนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาเริ่มต้นองค์ละ300 บาท 4 องค์ 1,000 จะส่งฟรีทุกรายการกันทุกคลิปทุก EP กันเลยนะคะ ไม่บวกเพิ่มค่ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะที่ 083 437 4753 083 437 4753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย จะส่งฟรีทุกรายการนะคะพี่ขา รายการนี้เป็นรายการที่15 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่16เป็นเหรียญ25 ศตวรรษเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยสภาพดี เนี่ยนะคะ เหรียญ25 ศตวรรษนะคะ เป็นเหรียญเนื้อสีเงินสวยสภาพดีแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่16นะคะ300 บาทค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 16 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 17 เป็นเหรียญค่ะ เหรียญอาจารย์ฟั่นเนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่าแบบนี้เลยนะคะ เหรียญของพระอาจารย์ฟั่นนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ เหรียญอาจารย์ฟั่นไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสภาพดีนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ รายการที่ 17 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 18 รายการที่ 18 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมเนื้อสีเงินค่ะ เหรียญหลวงพ่อเดิมปี 82 เนื้อสีเงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดอกจันสวยสภาพดีนะคะ องค์นี้ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นเนื้อสีเงินสวยๆสภาพดีดูดีแบบนี้เลยค่ะ รายการที่ 18 นะคะ 300 บาทนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิม 300 บาทค่ะ รายการที่ 18 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 19 เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พระปิดตานะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นเนื้อสีดำๆแบบนี้นะคะ มีน้ำหนัก เนี่ยค่ะ คราบกุคราบเก่าตามซอกจะเห็นชัดเจนเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 19 300 บาทนะคะ รายการที่ 19 พระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆดำลำนะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 19 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 20 เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ เนื้อสีแบบนี้เลยผิวเดิมๆแห้งๆนะคะ ติดเม็ดแร่ด้านหน้ามาแบบนี้นะคะ สวยเดิมเก่าสภาพดี สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ เหรียญนี้ เนี่ยนะคะ รายการที่ 20 นะคะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 20 จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ สีสวยเดิมๆ สภาพดีแบบนี้ 300 บาท รายการที่ 20 นะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 21 รายการที่ 21 เป็นเหรียญหล่อ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะ สวยๆเดิมๆเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย นี่นะคะ เหรียญหล่อนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ สวยๆเดิมๆนะคะ เก่าสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ เหรียญนี้ เนี่ยนะ แห้งๆเดิมๆเลยค่ะผิวนะ รายการที่ 21 นะคะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 21 รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 22 รายการที่ 22 นี้นะคะ เป็นพระท่ากระดานเนื้อชินเงินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระท่ากระดานเนื้อชินเงินนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมผิวแห้งสภาพดีนะคะ รายการนี้ เป็นรายการที่ 22 300 บาทนะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 22 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 23 เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้ มวลสารชัดเจนนะคะ เนื้อผงแห้งๆเนี่ยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 23 เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ แห้งๆเก่าๆสภาพดีแบบนี้ 300 บาทนะคะ รายการที่ 23 พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิปนะคะ ทุก EP กันเลยจัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะที่ 0834374753 0834374753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยจัดส่งฟรีทุกรายการกันเหมือนเดิมนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 23 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 24 เป็นเหรียญหล่อไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหล่อนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเก่าๆผิวแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ สวยเดิมแบบนี้เลยนะ สภาพเดิมค่ะ ผิวเดิมๆมาพร้อมเรียกมาพร้อมใช้นะคะ พร้อมผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ องค์นี้ รายการที่ 24 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 24 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 25 เป็นพระเนื้อชินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะ พระเนื้อชินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เป็นเนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 25 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 25 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 26 รายการที่ 26 นี้นะคะ เป็นพระสามขาค่ะ พระสามขาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ พระสามขาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ รายการที่ 26 300 บาทนะคะ รายการที่ 26 สวยๆเดิมๆแบบนี้300บาทนะคะ รายการที่26ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่27องค์นี้นะคะ เขาเรียกอะไรนะพระนารายณ์เหรอคะพระนารายณ์ทรงครุฑหรือว่าอะไรก็ไม่ทราบนะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อสีทองแก่ทองสีแดงๆแบบนี้เลย คราบแดงๆนะคะ ตามซอกจะเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ เนี่ยนะคะสวยๆเดิมๆมาคราบกุคราบเก่านะคะ เดิมๆแบบนี้เลย มาแบบไหนไปแบบนั้นนะคะ สภาพเก่าสภาพเดิมนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่27จ้ะพี่จ๋า300บาทนะคะ รายการที่27เนี่ยนะคะ เขาบอกว่าเป็นพระนารายณ์ทรงอะไรนะทรงสุบรรณนะคะ ทรงสุบรรณทรงครุฑนะ แบบนี้เลยค่ะ สวยๆนะคะ แก่ทองแบบนี้เลย300บาทนะคะ รายการที่27รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่28ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปี2466นะคะ เนื้อสีเงินเก่าสวยแบบนี้เลย สภาพเคยผ่านการใช้งานมา สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปี2466เนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้ รายการที่28 300บาทค่ะ รายการที่28พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาเริ่มต้นองค์ละ300บาท 4 องค์ 1,000 จัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 0834374753 นะคะ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ จัดส่งฟรีทุกรายการกันเหมือนเดิมนะคะ ไม่บวกเพิ่มนะ ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยนะคะ นะ ได้พระตรงตามรูปทั้งคลิปทั้งรูปภาพที่ส่งให้นะคะ ทุกรายการเลย นะ รายการนี้เป็นรายการที่28 300บาท รายการต่อไปนะคะพี่คะเป็นรายการเซตนะรายการเซตนะคะเซตวันนี้มีแค่พระบูชานะคะ พระบูชา องค์นี้นะคะ องค์นี้ เป็นพระบูชาขนาดเล็กสามารถนำไปตั้งหน้ารถได้นะคะ เป็นเนื้อสีทองสวยแก่ทองมาแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เนื้อสีทองสวยแก่ทองนะคะ มาแบบนี้เลยค่ะ เป็นพระบูชาขนาดเล็กไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ เก่าๆทองสวยๆนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ 800 บาทนะคะ800 บาท800 บาทนะคะ800 บาท รายการต่อไปนะคะรายการต่อไป องค์นี้นะคะเป็นพระไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เก่าๆขึ้นพลายเงินทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย เนี่ยนะคะขึ้นพลายเงินทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยสวยนะคะสวยสภาพดีดูแล้วสบายตาเลยนะคะองค์นี้อ่ะ800 บาทนะคะองค์นี้800 บาทเขาเรียกพระอะไรก็ไม่ทราบนะน้องดูไม่เป็นนะคะ สีสวยแบบนี้เลยค่ะรู้แต่ว่าเป็นพลายเงินเก่าแบบนี้นะ800 บาทรายการต่อไปนะคะเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะพี่ขา รายการสุดท้ายของวันนี้นะคะองค์นี้ค่ะองค์นี้เขาเรียกศิลป์อะไรไม่ทราบนะ สวยค่ะสวยสภาพดี สามารถนำไปตั้งหน้ารถได้นะคะองค์ใหญ่นะองค์ใหญ่ เนี่ยนะคะองค์ใหญ่เลยค่ะ นำไปตั้งหน้ารถได้นะคะเก่าๆสวยๆแบบนี้ เนี่ยนะคะเก่าๆสวยๆแบบนี้ดินดำค่ะ ดินดำสวยเลยนะคะสวยแบบนี้เลย ดินดำนะคะ หายากนะคะพี่ขาหายากนะ สวยๆแบบนี้ เอาไป 1,500 นะคะ 1,500 เนี่ยนะคะ เป็นพระบูชาขนาดเล็กนะคะ 1,500 ค่ะองค์นี้มีองค์เดียวเลยนะคะ 1,500 จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกนะคะ สุดท้ายนี้นะคะน้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลยนะคะขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ